ไป ไปกันเลย
มีหัวโอไหม จะเป็นหมอนเลงหน่อย
หน้าขายนี่นะ
ดูแรงมาก ไปกันเลยเข็มขัดนะคะ
รุ่นนี้มันต้องหัวเข็มหัวเข็ม กล่องเข็ม
เหมือนที่น้องบน
ดูตรงหัวเหล็กมันตอกนะ
เหมือนที่น้องมันบดใส่ใช่ไหม
อันนี้
น้องมันบดใส่แนวนี้ไหม จระเข้ใช่ไหม
แต่เห็นแบบเด็กวัยรุ่นเขาแบบใส่แบบหัวใหญ่ๆอยู่
ดูแล้วจำนวนชิ้นเยอะ
จระเข้ไหม
เอาเทียบไปนะ
พับเพียบเลยค่ะ
อะไรล่ะ
นี่มีดีเทลนะมีหมุดตอก
เออเลิศ
เอว36
มาค่ะลูกค้า มางาน accessory กันบ้างนะคะ
อันนี้มันของเหมือนพนักงานอะ
อ่ะ
แต่ดูแบรนด์อุ้ยอันนั้นสวยจังเลยอ่ะเออมันบดของแท้
มันบดมันบด มันบด
น้องมันบด สภาพดีนะดูแล้ว
โอ้นี่สวย
ต้องใช้เวลาหน่อยนะลูกค้า อันนี้เป็นกระสอบเข็มขัดนะคะลูกค้าเข็มขัด50 โลงานญี่ปุ่นนะคะ
นี่เรียบ
พวกงานแบบงานมัน
เก็บ
พวกงานของใช้เนี่ยต้องเอาไปทำความสะอาดต้องเอาไปนี่นะ ทุกอย่างแหละไม่ว่าจะเป็นอะไรอ่ะ
รีสโตร์ นี่
มีแบรนด์นะนี่แก๊ป เฮ้ยสวยจังเลยว่ะ
เอ็ดวินเอ็ดวิน
อ้าว อุ้ยเอ็ดวินสวยจัง
อ่ะแมวดำแมวดำ แมวดำไหม
นะ ครับ
ต้องเอาไปสปาเออต้องเอาไปสปานะคะต้องเอาไปสปา
แมวดำ
มันมีชื่อแบรนด์หมดเลยนะ
ไหนว่าเอ็ดวิน
น่า
ดูตรงไหนวะ
เนี่ย
สวิสตี้เหรอ อ๋อนี่เอ็ดวินนะคะอุ้ยเนื้อดีอยู่นะ
นี่ก็แบรนด์ไม่รู้แบรนด์อะไร
เนื้อดีเนื้อดี
โอ้สภาพดีนะ
ใช่เหรอ
สวยจัง เปิดเพลงไปด้วยดึงตึงตึงตึง เปิดเพลงน้องมันบดไปด้วยนะคะ
มันมีตอกนะบางตัว
ม้าไหมน่ะ
เราไม่รู้จัก
ดูสภาพแล้วพวกงานหนังมันลอกไหม
สภาพดี
สวยจังเลยอ่ะเฮ้ยเหมือนม้าเลยว่ะ ไม่ใช่นักกอล์ฟ
ซื้อปราบดี
เอ้าหัวหาย
มันต้องมีไปใส่หัวบ้างเป็นเรื่องธรรมชาติ
นี่
นั่นของแท้
โอเค ดึงเลยนะ
ของแท้เนี่ยของแท้ โยนเลย
ดึงเลยนะ
วู้สวยจัง
เอา
อ่ะโปโลค่ะ สวยนะเนี่ยเอาดีๆนี่มีต่อโปโลนะคะลูกค้านี่ แลเทมอยู่นะ
Wrangler สองเข็ม
อ๋อนี่แหละหัวมันเนี่ย
Wrangler
มันต้องไปจับคู่หัวบ้างบางทีมันน้องก็อาจจะหลุด อุ้ยแบรนด์เยอะว่ะ ต้องเอาไปสปาต้องไปทำความสะอาด
งานหนังเยอะอยู่นะงานหนังนะ
แรงเลิกค่ะลูกค้า
งานหนังเยอะ
งานหนังเยอะอยู่นะ
ช่วงนี้เข็มขัดมาแรงนะ
แต่ไม่รู้ว่าหนังแท้ไม่แท้ดูไม่เป็น
ถ้าเป็นแบรนด์ก็อาจจะแท้นะ
มันหมดแล้วไหมนี่
มันบดยั่วๆน้องมันบดน้องโคชอง
รูซอยหรือเปล่า
ช่วงนี้เข็มขัดมาแรง เด็กๆเขาไปใส่กัน หัวใหญ่ๆอ่ะ
ไม่ใช่ FR เนี่ย
เขาเอาไปใส่หัว
เอฟเหรอ
อืม
ใหญ่ๆ ไม่มีกระสอบใหม่นะลูกค้ามีแค่กระสอบเปิดนะคะ ถ้าใครจะเอาก็เอา มีแค่กระสอบเปิดนะคะ ไอเราก็ดูไม่เป็นซะด้วยสิ
อืมสวย
นี่
อุ้ยสวยจัง
ทองเหลืองเนี่ย
อาจจะมีแบบต้องซ่อมบ้างเนาะเป็นเรื่องธรรมดาเนาะมันโดนอัดมาโดนอัดปะวะไม่น่าอัดปะ
อัดเบา
อัด
อัดเหรอ
แต่ไม่แน่นมาก
อัดแบบไม่แรงอุ้ย อุ้ยอันนี้หัวใหม่มาก
เหมือนทองเหลืองเลย
แต่ไอ้พวกหัวทองเหลืองมันมีน้ำยาขัดอยู่แล้ว
แยกแบรนด์ไว้ไหนได้ปะ
อืมหัวทองเหลือง
หัวเขาก็ยังสภาพดีนะอัดแบบไหนก่อนไม่น่าอัดแรงเท่าไหร่ เนี่ยดูดิลูกค้าหัวใหม่มากเลย เนี่ยเห็นดูข้างหลังนะคะ ใหม่มากเลยสภาพใหม่มาก
นี่ก็หัวทองเหลือง
แต่ดีเทลดูไม่เป็น ทองเหลืองแล้วหนึ่ง
อืมแววเลย สองเข็ม
เออหัวเขายังดีอยู่เลยอะ ไม่มีก้อนใหม่นะลูกค้ามีแค่กระสอบรีวิวนะ เบอร์หรือเปล่าเนี่ย
ดูสปาไปด้วยบูมแบบเทียบ อันไหนหน้าหนังนะอันหนังไม่จะแท้ไหนหน้าหนังน่าจะไม่แท้
อันนี้เล็กขนาดนี้มี
อืม
ผู้หญิงใส่หรอ
แต่ว่ามันไม่ลอกใช่ไหม
ไม่ลอกยังไม่เจอ
งานสภาพดีนะครับ
เจอแล้วไหม
มีต้องไปขัดบ้าง
มันมีน้ำยาขัดอยู่ แล้วพวกเนี้ย
Made in Italy นะเนี่ยหัวดีมากเลยบอกอุ้ยทำไมหัวเขาดีอย่าง
บอกมาล่ะ
ตอบแต่อ่านไม่ออก
โชว์ดิ
แต่ไม่รู้ว่าแบรนด์อะไร
โชว์ดิ
แต่ไม่แน่ใจว่าแบรนด์อะไรนะเนี่ย
พวกมีตอกอ่ะก็ต้องโชว์
แต่หัวเขาสภาพดีนะ ไม่หัก เนี่ยเห็นไหมใหม่อยู่เลยเนี่ย
มันบดมาหลัง
น้ำมันบด ถักเปียถักเปีย เก็บถักเปียแบบยั่วๆจ้า ได้แล้วนะคะ
บ๊อบมาเล่เนี่ยหัวโอ
อืม
จะมีหัวโอไหม
ใช่กุชชี่ปะ
ฮะ
ไหนอะรู้ดิ
กรีดกรีด
อ๋อมั่วไปเรื่อย
เกรซ ไม่แต่หัวเขาดีมากเลยนะ หัวเขาไม่หักนะ เนี่ยหัวเขาแววแววอยู่เลยลูกค้า
เกรซ
อันนี้ made in Italy น่าจะ หนัง หนัง
หัวยังแววแววอยู่เลยอะหัวแววแววอะ
นี่สายแดง
หัวยังแววแววแล้วหนึ่ง มันมีปักอิตาลีอีกแล้วว่ะ
อืมเมื่อกี้อิตาลี
มันมีปักอิตาลีหลายอันเลยอะ แต่เราอ่านไม่ออก อันนี้เป็นเข็มขัดนะลูกค้าจ๋า ช่วงนี้เข็มขัดกำลังมาแรงนะคะ
ใช้เวลานิดนึงนะลูกค้า
ใช่ต้องใช้เวลาในการดูนิดนึงดูไม่หมดหรอก ช่วงนี้เข็มขัดกำลังมาแรงนะคะ สาวๆเขาชอบกัน
เนี่ยน่าจะหนังแท้นะอย่างเงี้ย
จับแล้วมันแบบดีเทลดีนะ
อืม
นิ่มๆไม่แข็ง
โอ้สวยฟังอยู่กันนู้
อุ้ย คาวบอยมากเวอร์อันนั้นน่ะ
นี่น้องอะไรหลานญี่ปุ่นแบบนี้
รีวาย
น้องครัวชง ฮะ
รีวาย
นี่
หัวยังดีอยู่เลยอ่ะ
สวยๆครับ
รีวายรีวาย
รีวายจริงด้วย มีตอกด้วย
เนี่ย แนวคาวบอย
อืม
รีวายนะคะ
ครับ
นี่มีตอกด้วยนะเห็นไหม
หัวทองเหลือง
หัวดีมาก
โอ้โห
โอ้โหอะไรคะ
อามานี่
โอ้ my god อยู่ในถุง
อามานี่ อยู่ในถุงเลย
โอ้ my god
โอ้สวย
จะเสือเองเลย อ่ะอามานี่ค่ะอยู่ในถุงนะคะ
จิออจิโออามานี่
ไม่เคยกันนะ
อุ้ยไม่แกะนะ อยู่ในถุงอยู่เลยนะเนี่ย เกินเบอร์มากคุณนะ สภาพดีมีตอกหมดนี่เห็นไหม
กี่ชิ้นมะบูม
โอ้โห
เดี๋ยวค่อยลองนับ5 โลดูนะ
อืม
สวยมากเลยอะอามานี่อะ สวยมาก
สวยจริง นี่น้องอะไรปูนแบบนี้
น่าจะเกิน500อยู่นะ
น้องมันบดอยู่
มันมีทองเหลืองด้วยนะแต่ไม่แน่ใจว่าทองเหลืองแท้ไหม
เดี๋ยวจะถาม คุณมากแต่ปูนโดน
อืมวิวสันครับลูกค้า วิวสันวิวสัน
หนังแววๆอยู่เลย
จระเข้
นี่สภาพ ดีมาก หนังอะไรหนัง อะไรวะ
หนังวัว
นี่ แฟชั่น โอ้โหสวยๆ
หัวมันไม่หักอะ
อืม
หัวยังสภาพดีอยู่เลย
Made in China
น่าจะแบนนะ
เรโนมา <coughs> เนี่ยลูกค้า
ดูวันนี้จะหมดไหมประเด็น
เรโนมา
พี่สายพินมาแล้วยังเห็นพี่สายพินบอกอยากดูเข็มขัด อุ้ยสวยจัง อันนี้มีหัวแบบต้องไปซ่อมบ้างนะลูกค้า มันโดนอัดแต่ว่าส่วนใหญ่ก็สภาพดี
แบรนด์อะไรครับผม
อ่านว่าลิปสตาร์ แต่ไม่รู้ รู้จักว่าแบรนด์ดังไหม ชาวร็อกก็มี พังแต่พัง
พังเลย
พังพัง
พังหรือพัง
พัง
พังพลาด
พี่เกลือ
พริกเกลือพังพลาด
พี่เกลือนะ
อันนี้เพียวพังครับผม
เกลือนะคะ เนี่ยหัวสองเข็มแล้ว ใช่ไหมเขาเรียกแบบนี้ไหม
ทองเข็มทองเหลืองเงินอะไรว่า
เออหัวยังดีอยู่เลย ดูไม่หมดหรอกดูคร่าวๆนะ
สภาพติดตา
รีวิวให้คร่าวๆนะเมื่อวานก็เน็กไทแล้ว วันนี้ก็โดนเข็มขัดไปอีกนะคะ
โอ้อันนั้นยอม ไม่ใช่นี่ยอม
ดูแค่
มาก
เดี๋ย
สภาพให้อ่ะ ว่าสภาพมันลอกไม่ลอก
วมีผ้าเช็ดหน้าเดี๋ยวดูสภาพให้นะแล้วก็แบรนด์ลูกค้าต้องไปดูเอา
เนื่องจากเราดูไม่เป็น
ใช่เนื่องจากเราดูไม่เป็นนะคะ แต่ว่าสภาพหัวเขาดีนะลูกค้า
ฝ่ายไม่ลอก
มีลอกบ้าง
นิดหน่อยนิดหน่อย
งานหนังเยอะปะ
ใช่
งานหนังเยอะ
งานหนังเยอะใช่ปะ
มีลอกบ้างเป็นเรื่องธรรมดา
งานหนังเยอะไหม
ก็เยอะอยู่นะ
งานหนังเยอะนะ
แต่ว่าพวกหนังอ่ะมันต้องไปสปาอยู่แล้วอุ้ย
สตอรี่
เฮ้ยมี story แล้วหนึ่งเอา สวยจัง
นี่เพียวพังเพียวพัง
วาดเองปะเนี่ย
เพียวพัง โอ้โหนี่ก็เพียวพัง โคตรเท่
แต่ว่าสภาพดีสภาพดี
โอ้นี่สวย
แต่ว่าพวกของใช้เนี่ยต้องไปสปาอยู่แล้วลูกค้าต้องไปทำความสะอาดเหมือนกระเป๋านั่นแหละ ต้องทำความสะอาดก่อนขายอยู่แล้ว แบรนด์มีนะแต่บางทีเราแบบดู detail ไม่เป็น ไม่เคยเปิดไม่เคยขาย ครั้งแรกในชีวิต ตลอดคือก็คือขายยกมาตลอดไม่เคยเปิดเลย
นี่คืออะไร
เน็กไทยังมีนะลูกค้าเผื่อใครสนใจ เน็กไทยังมีว่าง2ก้อนนะ ราคา 3,900 นะคะ กระสอบรีวิวไปแล้ว เน็กไทก็สวยนะ
สีขาวแมรี่เจ
อุ้ยเท่จังอันนี้ ตัวหนีบเขายังดีอยู่เลย อุ้ย แบรนด์เปล่า ตัวหนีบเขายังดีอยู่เลยจ้าอุ้ยนี่เท่อุ้ย
เอ็นเข็มขัดสนามหรือเปล่า
อุ้ย อะไรก่อน
น่าจะเข็มขัดสนาม
อะไรคือเพลงศาสนา
ที่ตำรวจใช้
อุ้ยแต่หัวแบบ ดูหัวก็ หัวใหญ่มากมันมีป้ายปักแบรนด์ด้วยอ่ะ เข็มขัดสนามเหรอ นี่ มีเอกสารให้ด้วยนะคะ นี่มีเอกสารให้ด้วย
เช่น
โอ้นี่สวยสภาพดี
ปัก สวยจัง
อันนี้ของเด็ก
เริ่มท้อแล้ว
เรื่อยๆเรื่อยๆลูกค้า อยู่กันยาว
ลูกค้า
ให้ราคาเทปไปเลย
ลูกค้าไม่ให้ผมก็สู้ โอ้โหนี่สวยมาก
150 100
4,500 4,500นะคะลูกค้ากระสอบนี้ 4,500นะขายราคาเทสแล้วนะ กำไรน้อยมาก ครั้งแรกนะคะ
มัน made in Italy หลายใบหลายเส้นเลยนะ
ใค
นี่แบบนี้ก็โชว์ดิ ทำตอกอ่ะ
รขายเนี่ยดูดิดูหนังเขาเดี๋ยวสภาพดีมากเลย ใครขายเข็มขัดอยู่ก็โอ้โหราคานี้บอกเลยนะ จริงๆ
Small Crocodile
4,500 กระสอบญี่ปุ่นนะลูกค้า
เค เคเล็กเคเล็ก
แต่อันเอามานี่ยังสวยมากเลยอะจระเข้ค่ะ50 โล 4,500นะ ราคาเทสไม่ลดแล้วนะคะ ราคาเทสแล้วนะคะลูกค้าจ๋า เข็มขัดญี่ปุ่นก็หายากเหมือนกันนะ
ยาก
แลอยู่นะ ลูกค้า มันมีแบรนด์นะแต่เราดูไม่เป็นนะเราจะเช็คสภาพให้เฉยๆสภาพดีนะเนี่ยจริงๆต้องใส่ จริงๆต้องใส่นี่นะใส่เมสนะเปิดของใช้อ่ะ อุ้ยนี่สวยจังเลยอ่ะ นี่แบรนด์อะไรอ่ะสวยจังเลยเนี่ย หัวดีมากเลยอ่ะนี่ถ้าไปเอาไปถูนะบอกเลยสวยเลยหัวเขาเนี่ยแบรนด์ปะ
ห้าเน็ตห้าเน็ต
เหมือนแบรนด์เลยอ่ะ
มันมีแต่บอสอะไรที่
ยูโก้บอสอะไรโซ่ แต่หัวเขาสภาพดีมากเลย มีความอยากได้ นี่ เนี่ยเอาไปสปานะสวยเลยลูกค้าดูข้างหลังดิไม่บี้ ข้างหลังไม่บุบไม่บี้นะคะ เริ่มกันแม่แล้ว สภาพดี
อืมสีน้ำตาล
โอ้ยน่าจะเยอะอยู่อ่ะ
สวย
ถ้า500 ชิ้นก็ตกชิ้นหนึ่งประมาณกี่บาท4,500หาร500ประมาณ2 บาทปะ
Made in China
เฮ้ยหัวโอ ใช่หัวโอไหม
อืม
อืม
เฮ้ยมันหนังงัวเลยอ่ะ
มันหนังไง
เอ้ยไม่ใช่หนังคน
ก็หนังนี่มันคือหนังวัวอยู่แล้ว
ใช่มันอยู่ที่ว่าหนังแท้ไม่แท้
อ๋อเหรอ
มันมีหนังแท้หนังเทียม
อ๋อ
ถ้างานหนังออกเยอะอะคือ งานด
ไม่รู้ไงไม่เคยเลย
ี
ไม่รู้อ่ะ
ถ้างานหนังออกเยอะอะ เยอะอยู่นะเจ้าที่เห็นน่ะงานหนังอะ
เยอะเยอะเยอะ
เยอะอยู่นะ
พีเอปะ เนี่ยปารีสเนี่ย
ก็โชว์ดิโชว์โชว์ให้ตอบให้เขาดู
ใช่ไหม
พีแอร์ คาดิน ไม่ใช่
เหมือนน่าจะแบรนด์นะ
น่าจะแบน
แบรนด์เลยอันเนี้ย แบรนด์ นี่แบรนด์นะลูกค้า
เส้นลงเส้นเล็กอะไรก็มี Made in Italy อยู่
มันงูเลย นี่นะ สภาพดีหัวดี หัวดี ตรงนี้ก็คือเอาไปสปาได้นะคะ สวย
ทักทัก
หนังมันต้องสปาอยู่แล้ว
นี่ดูดิ
แช่น้ำ
ใช่เขามีวิธีจัดการของเขาอยู่แล้ว
โคโคได
เอาแช่น้ำให้มันนิ่ม
คนที่เขาขายอยู่อ่ะเขามีวิธีจัดการอยู่แล้วเขาได้ก็มา YSL เอาสักอันวะ ก่อนจบ
เอาถักถัก
4,500 นะคะลูกค้ากระสอบนี้ ท่านใดจะรับก็ inbox มาได้เลยเดี๋ยวจะไปส่งของแล้ว 5:30 แล้ว
มาจริงว่ะ
จริงดิ <laughs> สมพรปากว่าเอ้า
มาจริงว่ะ โอ้ตัวนี้แน่นอนจริง
วาจาศักดิ์สิทธิ์
YSL ค่ะ สมพรปากนะคะ YSL ค่ะอันนี้ต้องเอาไปขัดนะคะลูกค้าหนังเขา
ยังไม่หมดยังไม่หมด
อะไรอีก
ทอมมี่ไฮไฟเออร์
เอ้าทอมมี่ก็มามันต้องนั่งดูนะเห็นไหมเขาจะมีปักอยู่ข้างใน
เดี๋ยว เอาวันนี้สามเลย
ต้องใช้เวลาใช่ เนี่ยมันเป็นเล็กๆอ่ะทอมมี่ค่ะ อุ้ยแบรนด์เยอะอยู่นะ ทำเป็นเล่นไป เฮ้ย ผู้ใดเนี่ย
อะไร
ใครก็จิมใส่กูดัง
ใครสัตว์ลูกหินมาวะ
มันหล่นใส่ไหน
ไม่รู้
หลังคา
เห็นอะไรวะ
เสียงเหมือน
ความรู้สึกช้านะ
ลูกหินหล่นใส่เหล็กเลย
หล่นใส่เหล็กไม่ว่าหล่นใส่รถ
เออ
นี่ก็สนาม อ่าน
อาจจะไปแล้วนะลูกค้าจะไปแล้ว
สนาม
ฉันว่ามันมีอีกเยอะเลยนะแบรนด์อ่ะ
โอ้มันต้องดูละเอียดเลยอะ
ใช่ ดูหัวดีหัวดีมากเลยนะ
ต้องดูทีละเส้นทีละเส้นเลย
เนี่ยเห็นไหมยังเวลอยู่เลยอ่ะขนาดยังไม่ได้สปานะ ไหนมาดูซิมันมีปักนะน่ะ นี่ปัก
อะไรวะ
อู้ดีเวลอยู่เลย อ่ะลูกค้าจะไปแล้วนะจะไปแล้วนะนี่ มีป้ายแบรนด์ 4,500 บาทนะคะลูกค้ากระสอบนี้ เดี๋ยวจะนับคร่าวๆให้นะ
งานหนังออกเยอะโคตรคุ้ม
50 โล 50 โล 4,500
งานหนังเยอะ
ปกติเขาไม่มีที่ไหนเขามาเปิดรีวิวนะบอกก่อน
อันนี้ตัว R นี่ใช่ไหม
กระสอบเข็มขัดนะ เออน่าจะใช่ อันนี้ก็แบรนด์เนมนะนี่ แบรนด์เนมหลายอันเลย
มี detail มีตอกยี่ห้อตอกอะไรก็ใช่ทั้งนั้นแหละ
ใช่
เพราะมันตอกลงเหล็กอ่ะ หรือว่าตอกลงสายก็ได้
นางเกรง
แมรี่
โอ้แบรนด์เยอะอยู่นะ เห็นไหมเนี่ย พอล้วงเริ่มเจอแล้ว พอล้วงเริ่มเจอแล้ว เขาไปทำยังไงให้มันตรงอ่ะ
แช่น้ำ
แช่น้ำเหรอ
ไม่รู้อ่ะตอนน้องทำต้องแช่น้ำแต่ว่าแช่มันนิ่ม
อ๋อ มีแค่กระสอบรีวิวนะลูกค้า
นี่
อะไร
มันเป็นอะไรแล้วนะไอ้นี่
มันเป็นแคนาดาอะไรสักอย่าง
แบรนด์นะคะ มีแค่กระสอบรีวิวนะใครจะเอารีวิวก็ทักหลังไมค์มาได้เลยนะคะ 4,500 บาทนะคะกระสอบเข็มขัดญี่ปุ่นนะ
สวยๆครับลูกค้า
สวยๆ ใครเล่นงานเข็มขัดอยู่นะ
ต้องโดน
ใช่แล้วไปเช็คราคาดูได้ โอ้โหน่าจะเกิน500ชิ้นนะดูแล้วอะ สภาพดีนะหัวเขาแบบไม่แตก ส่วนใหญ่หัวเขาดีมาก ถ้าโดนเครื่องอัดแรงๆอ่ะน่าจะแตก
สีเขียว
อันนี้เหมือนอัดไม่แรง จะปิดแล้วเนี่ย
ยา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 
จะปิดแล้ว อย่าจะปิดแล้ว ยังไม่หมดอีกอ่ะ Burberry อ่ะจะปิดแล้วเมื่อกี้มือจะไปโดนปิดแล้วนะอ่ะ
หายไปนะ
Burberry ค่ะ Burberry นะคะนี่เอาไปขัดได้นะ เห็นไหมยิ่งรื้อมันยิ่งเจอ
มีอีกผมเชื่อว่ามี่อีก
ใช นี่เราดูแบบ คร่าวๆเองนะ
H&M
สวยอะ ต้องไปหาความรู้บ้างอะ นี่
YSL
เอาแล้ว เฮ้ยอันนี้หัวใหญ่กว่าเมื่อกี้นะ
อะไรปารีสกัน
YSL อีกจ้าคุณแม่
ยิ่งรื้อยิ่งเจอยิ่งรื้อยิ่งเจอ
ยิ่งดูยิ่งเจอของแท้ เนี่ย CK แบบนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่
แต่ก็แบรนด์เหมือนกันสวย เราต้องไปดูว่าเขาถ่ายรีวิวยังไงนะ โอเคนะไปจริงแล้วนะรอบเนี้ย รอบนี้ไปจริงแล้วได้ทุกชิ้นนะลูกค้าไม่มีการเอาออกนะไม่ต้องกลัว ได้ทุกชิ้นแน่นอน confirm